เจอกันอีกแล้วนะครับทุกคนช่วงแกะกล่องลองสินค้าครับ สั่งซื้อสินค้ามาจาก shopee นะครับ คราวนี้เป็นสินค้าเกี่ยวกับน้องหมาฮะ ผมจะซื้อสายคล้องคอไปให้เจ้าหูจิ้นนะครับ นะเปิดออกมาผมตกใจผมนึกว่างู <laughs> สั่งสีดำมานะครับเขาก็ โลโก้ร้านนะครับอยู่ตรงคลิปเลยนะฮะไป search ค้นหาได้ใน shopee ครับ มันเหมือนงูจริงๆนะ ผมยังรู้สึกผิดอยู่เลยนะครับพอกดสั่งไปแล้วเนี่ยไม่พลาดแล้วน่าจะเอาสีอื่น <laughs> ไม่มีห่อ bubble อะไรมาให้นะครับ ราคาอยู่ที่129 บาทครับเจ้าสายคล้องคอตัวนี้นะฮะมันเป็นแบบ สายคล้องคอความยาว2 เมตรถือว่ายาวครับเพราะว่าปกติสายมันจะไม่ยาวขนาดนี้ ที่คล้องคอมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นแบบสำหรับเขาใช้ฝึกสุนัข นะพวกที่เขาแบบว่าฝึกให้วิ่งตามฝึกให้อะไรต่างๆประมาณนั้น ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ที่เราจับนะครับก็จะเคลือบด้วย เป็นโฟมที่หนานะฮะ นิ่มมือดีครับ129 บาทกับราคาตรงนี้ <coughs> เดี๋ยวดูขนาดความ หนาของสายนะฮะว่ามันหนากี่เซนเดี๋ยววัดให้ดูครับ ประมาณ 1.3 1.4 ฮะ นะครับ 1.3 1.4 เมื่อเทียบกับดินสอนะฮะเทียบกับปากกา เทียบกับปากกาให้ดูเนี่ย ก็ใหญ่กว่าปากกาครับ ถ้าเทียบกับมือของผมนิ้วของผม ลองดู ตรวจงานดูแล้วก็โอเคนะครับ ชิ้นส่วนที่เป็นโลหะ ก็ไม่มีอะไรแตกหักครับ ไม่มีรอยขูดขีดนะฮะตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับไม่ใช่โลหะนะฮะ ผมสั่งตั้งแต่วันที่12ได้มาวันที่15ก็ประมาณ3วันกว่าๆเกือบ4วันก็ถือว่าไม่ช้าไม่เร็วนะฮะใช้ได้ครับอาจจะไม่ได้เร็วมากแต่ก็ไม่ช้าฮะ นี่นะครับเราก็คล้องใส่ตรงนี้ รีวิวดีมากครับร้านนี้แล้วก็ถือว่าราคาเนี้ยดีงามเลยนะฮะ ไม่แพงนะครับคุ้มมาก ตรงนี้มันจะเป็นข้อต่อ บางคนอาจจะรู้สึกว่าจะกลัวตรงนี้มันขาดหรือเปล่าก็มีการ นะครับเย็บนะฮะตรงนี้ขึ้นไว้2ด้านเลยนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับไม่น่าจะมีปัญหา แต่รู้สึกว่ามันสีดำเนี่ยมันอาจจะเหมือนงูหรือเปล่าบางท่านอาจจะบอกว่าเหมือนงูมีพิษเลย <laughs> เหมือนจริงๆฮะ ก็เวลาจะใส่มันง่ายดีนะฮะปกติผมจะมีสายคล้องแบบที่ว่ามันจะมีตัวคลิปเอาไปเกาะอีกทีนึงนะฮะเกาะกับปลอกคอของหมาใช่ไหม แต่ตัวนั้นมันอาจจะยุ่งยากนิดนึงแต่ตัวนี้มันง่ายเลยฮะมันคล้องได้เลยก็คือเข้าปุ๊บแล้วก็กระชากกระตุกแต่ถ้าไม่กระชากมันก็จะแบบว่าคืนตัวของมันเองได้นะฮะ อันเนี้ยมีหลายคนแนะนำว่าถ้าอยากจะฝึกหมาอย่างเงี้ยเอาตัวเนี้ยเป็นตัวสำหรับออกแบบมาสำหรับฝึกหมาแล้วที่สำคัญความยาว2เมตรชอบตรงนี้แหละฮะถึงได้ตัดสินใจซื้อคุ้มค่าครับให้5ดาวไปเลยให้10ดาวไปเลยฮะแนะนำครับร้านนี้นะฮะ ถือว่าเดี๋ยวคงจะได้เป็นลูกค้าเขาต่อๆไปเพราะว่าร้านเขาก็มีสินค้าเกี่ยวกับน้องหมาเนี่ยหลายตัวที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันแต่เดี๋ยววันนี้ผมเอาเจ้าตัวนี้นะฮะไปฝากเจ้าหูจิ้นนะครับเดี๋ยว ประมาณสัก 4-5 วันนะฮะเดี๋ยวคงจะได้เจอเจ้าหูจิ้นเดี๋ยวคงจะมารีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ